สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วกับดีเจโอพาตะลุยนะครับ วันนี้เราขึ้นมานะครับ ไม่ใช่ยอดดอยนะฮะไม่ใช่จังหวัดเชียงใหม่ไม่จังหวัดเชียงราย แต่นี่คือจังหวัดอุทัยธานีกันนะครับ วันนี้เรามากัน3ทหารเสือ <laughs> อาจจะบอกว่า3ทหารเสือไม่ได้ฮะ2ทหารเสือกับอีก1เนตรนารีนะครับ มาดูบรรยากาศกันนะครับ วันนี้น้ำ
นี่อันนี้คืออะไรครับ
ตกอะไรนะ
น้ำตกผาล่มเย็นครับ
น้ำตกผาล่มเย็นเดี๋ยวไปดูบรรยากาศเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันว่าเป็นยังไงข้างล่างนะ
ข้างล่าง เนี่ยเดี๋ยวเรามาอันนี้กลางคืนมันก็อยู่ละแวกเนี้ยอยู่ในละแวกเนี้ยใช่ไหมล่ะ
จะเห็นว่าความสวยงามนะครับ ธรรมชาติที่ หาชมได้นะครับ ง่ายแต่ต้องผมมองบนเขา นะครับบางท
เรียกว่าใกล้เกลือกินด่าง
ีเขาเรียกว่าใกล้เกลือนะครับ กินน้ำตาล
กินด่างกินอะไรนะ
<laughs> นะอ๋อกินด่างกินด่างใกล้เกลือกินน้ำตาลไง
อ๋อกินด่าง
<laughs> นะครับ จะดูครับบรรยากาศ นะครับ น้ำค้างนะครับ แล้วก็ธรรมชาติดอกไม้นะฮะสวยงามแล้วก็ ด้านหลังผมนี่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับแก่นมะกรูดที่นี่นะครับจุดชมวิวที่สวยของจังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับครับผม สวัสดีจ้า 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 พี่เบิร์ดเองจ้า
<laughs> เดี๋ยวพี่เบิร์ดได้เลยนะพี่เบิร์ดโอ้โห
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เอาผักคาราบาวอีกแล้ว
สวัสดีครับวัดใจกันหน่อยไหม
<laughs> โอ้โหเดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวไปต่อ
ได้ เยอะเลยเยอะเลยถ่ายเยอะ
โหโดมอนแมน โอ้ย นะครับสำหรับบรรยากาศวันนี้
ถ่ายคนเยอะๆแล้วเดี๋ยวจะเลือกได้
นะครับ เรามากันอยู่ที่
เราก็จะเลือกทีหลัง
นะครับ ดอยอะไรไม่รู้ สวยมากครับด้านหลังนี้นะฮะ นะครับให้ท่านมาดูทะเลหมอกตอนนี้กำลังเยอะมากเลยนะครับ ช่วง 7:30 ที่ไหนครับที่นี่อาจารย์เบิร์ต
แก่นมะกรูดอุทัยธานี
นานแก่นมะกรูดอุทัยธานีนะครับ ข้างหลังนี่สวยมากนะครับ วันนี้เราไปกันหลายจุดนะฮะ
หนูวิดีโอนิดนึง
โอ้โหน้องๆนำทางไม่ได้เอาขนมมาให้นี่อยู่นานมากเลยนะเนี่ย
โอ้มันอยู่
นี่ครับตอนนี้เราก็มาถึง ปลาย เขาเรียกว่า ฝายกั้น นะครับน้ำก็อาจจะไม่เยอะนะครับเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนด้วย นะครับบรรยากาศอันนี้ท้ายๆ นะครับ เราต้อง
นี่ดูตรงนี้นี่เหมือนป่าดึกดำบรรพ์เลยเนี่ย
เหมือนป้ายุคอเมซอนนะที่นี่ โอ้โหต้องขึ้นไปอีกนะเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้มากับพี่ชายนะครับมากับดีเจโอ แห่งลุ่มแม่น้ำน้อย
แม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ <laughs> โอเค
รู้แต่แม่น้ำน้อย
นี่เรามีน้องหมามาด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวแพนกล้องมาให้ดูทางเดินนะครับอันนี้ไกด์นำทางแล้วนะครับนี่นะครับไปแล้วนะครับ ไกด์นำทางครับ ขนมเหลือมั้งวะเนี่ย เอ้ย นี่ครับไกด์นำทางแล้วนะครับ ไป เป็นไงครับ
คาดว่านะครับ กูก็คงจะไม่พ้นกระไดนะฮะ
<laughs>
นะครับคุณผู้ชม จากข้างล่างขึ้นมานะครับถามว่าชันไหมนะครับดูเอาเองนะฮะ
เดี๋ยว
แต่ถามว่า
สนุกดีนะ
นะครับเราขึ้นมาแล้วเราได้อะไรบ้างจากการที่เราเหนื่อย
อ่ะ ได้อะไรบ้างครับ
เราได้อะไร นี่นะครับเบื้องหลังผม
เบื้องหน้าสิ
จากสิ่งเบื้องอันนี้ไงยังไม่หันหน้าไง
<laughs>
จากเบื้องหน้าแล้วจะเห็นว่าธรรมชาติ นะครับ เขาถึงบอกว่าอันนี้ไม่ใช่การทำของมนุษย์นะเป็นธรรมชาติสร้างสรรค์
อ่าฮะ อ่าฮะ
ธรรมชาติ จัดเรียงทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ต้นเฟิร์นทุกอย่างมันคือธรรมชาติที่แท้จริงที่นี่คืออุทัยธานีครับเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆ
อืม ธรรมชาติ <laughs> ไปดิ พี่โอเรียกมาดิ เรียกน้องมาดิ น้องไปดินะ
ครับจะเห็นว่าที่นี่ มีความงดงามขนาดไหน นะครับธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับน้ำตกนี้ นะครับจากบนยอดผา จากข้างบนลงมาน่าจะประมาณเกือบ200กว่าเมตรน้ำไม่เยอะนะครับแต่ความร่มรื่นความเป็นธรรมชาติที่นี่จังหวัดอุทัยธานีครับ น้ำตกผาร่มเย็น เกียร์มหัศจรรย์ กดเกียร์ว่างรถถอยเอง ธรรมชาติมันหลอก
เอ้ยถือกล้องเหมือนแฟนพี่หรือวะ แนวแนวแบบไม่ให้โดนเลนนะเข้าใจปะ
เหนื่อยไหมครับวันนี้
ไม่เหนื่อยเลย ไปเจอไอ้กระไดที่ผาร่มเย็นมาสบายเลยกระไดท้าย
นะครับวันนี้เรามาเดินแบบกลางป่าอันนี้เป็นเขต
พวก
อนุรักษ์นะครับเขาเรียกว่าป่าไม้ห้วยขาแข้ง แถวนี้นะครับบางคนก็บอกอ๋อมีด้วยเหรอ
อ้าวมีสินี่ดู สืบนาคะเสถียรเป็นบท
โอ้พี่แอดก็มาด้วย <laughs> เดี๋ยวสักพักพี่เสกพี่เสก
ของกรมป่าไม้
พี่เสก
สืบนาคะเสถียรเป็นบทเรียนของกรมป่าไม้
มีกีตาร์สักตัวใช้ได้เลย เดี๋ยวไปกันต่อมีอะไรฮาๆกันนี้เดี๋ยวไปกันต่อฮะ นี่มันมีดอกไม้ด้วยมันสวยไงมันเข้าใจป่ะ ที่กูถ่ายเนี่ยกูถ่ายติดดอกไม้ด้วยเนี่ย เดี๋ยวแป๊บวิดีโอ
กินเองได้
เดี๋ยวเราหากินได้
ใช่
เขาหากินไม่ได้เขาอยู่เขาเนาะใคร
จริง เฮ้ยเดี๋ยวขยะ
ช่างเอามาทิ้ง
ก็เก็บนะเก็บนะ
นะครับแหมวันนี้ถ้าเอาร
เฮ้ยอย่าปีน
ถปิกอัพมาจะเอาน้องกลับบ้านด้วยและคู่แฝด
หนูให้ตัวนู้น
ค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน
ไอ้นั่นแย่งหมดให้ทีละนั่น แบ่ง
ค่อยๆแบ่งกันแบ่งกันไม่เอาไม่เอาไม่แย่งกันลูก
เออ
เดี๋ยวงวดหน้ามาเดี๋ยวถ้ามาเจออีกเดี๋ยวกระบะมา
พี่เอากระบะดีแม็กพี่มาเอากลับเลย
ขึ้นรถเลย
มันงับไงงับกินไงรีบไงหิว
อยู่แถวนี้มันกินอะไรนะ ใครผ่านไปผ่านมานะครับเที่ยวน้ำตกผาลมเย็นนะครับเจอสองพี่น้องนี่นะฮะอย่าลืม <laughs> นะฮะเลี้ยงเขาด้วยนะครับผู้นำทาง
ให้รางวัล
อันนี้ให้รางวัลไปแล้วผู้นำทางพาขึ้นน้ำตก
โอ้หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วลูก
หมดแล้วลูกหมดแล้วไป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 
หนูเก็บขยะ
วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง เธอคิดถึงฉันบ้าง ไหมหนอเธอ เมื่อวันจันทร์ที่แล้วสองเรายังได้เจอเธอ ส่งยิ้มมา นั่งอยู่คนเดียว เลี้ยวมอง
เอาให้ทั่วเลยนะ ไม่ต้องไปไหนแล้วพี่โอวันนี้เราเว้นวันหมอกแห่งชาติ
เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม ฉันไม่เคยรู้
นี่แหละธรรมชาติฝุดๆนี่เห็นไหมเท่ไหม